ไปตอบผิดเดี๋ยวนะ ตอบผิดอัน เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่คำตอบอยู่ข้างบนนี้ Shop and go carrot อ่าโอเค เติม s ด้วยนะคะ Is pink lemonade on sale? เราก็ไปหา keyword คำว่า pink lemonade เอาไปดูอันไหนมัน on sale ไหมคำตอบมีได้แค่สองอย่างนะคะอ่าไปหา pink lemonade อยู่ไหนด้วยความไวจึ๊ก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 อ่าโอเค
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ที่
ใช่ป่าวะเนี่ย
อยู่ที่ มันอยู่ที่ไหน
Pink Lemonade อยู่ที่เลมอนเนดเลยอะ
เออ อยู่ที่ lemonade เลยใช่ เพราะมันมีคำว่า pink อ่าโอเค ใช่ไหมคะ เป็น
สอง
อ่า ใช่สอง for two for one dollar แสดงว่าลดไหม ลด เพราะฉะนั้นตอบ yes โอเคนะคะ อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย มันสิบข้อที่มันควรถูกหมด Which juice is one hundred percent natural? Which juice เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเลือกดูร้านที่เกี่ยวกับ juice เท่านั้นนะคะ juice ที่เป็น one hundred percent natural ไปดูซิอันไหน
จูดวะ
juice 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 อ่าใช่นะคะ
ซูมาด้า ชูการ์จู
เพราะฉะนั้นคำตอบคือ Seneca juice นี่นะคะ นี่อยู่ตรงนี้แล้วเขามีคำว่า one hundred natural มีทั้ง grape มีทั้ง Granny Smith Apple Granny Smith Apple คือพันธุ์พันธุ์ของ Apple อย่างหนึ่งนะคะ เป็นชื่อพันธุ์อ่าพันธุ์นี้ก็ตอบว่า Seneca ที่ลดราคา เอ้ย ไม่ใช่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมีน้ำส้มโอร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่ามีน้ำส้มโอร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมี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 แต่ว่า
น้ำแตงโม
ถามว่าเราจะเชื่อมันได้ไหมว่าร้อยเปอร์เซ็นถ้าเราไม่ทำเอง
ไม่รู้
อืม นั่นแหละ คือ
บางทีข้างกล่องเขียนร้อยเปอร์เซ็นต์เราอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้
ใช่ ก็นั่นแหละ เราจะรู้ได้ไหมว่าจริง ๆ มันร้อยเปอร์เซ็นหรือเปล่านอกจากเราทำเอง อ่ะ ต่อไป What is the price of nine inch pie? nine inch pie คือ
ขายเก้านิ้ว
พายเก้านิ้ว โอเค เราก็ไปดูที่คำว่าพายเก้านิ้วนะคะ ฝรั่งเขาเรียกเป็นพายขนาดไซส์เก้านิ้วแปดนิ้วเนาะ แต่ถ้าเราพิซซ่านี่เราสี่ชิ้น หกชิ้น แปดชิ้นใช่ไหม เราจะเรียกเป็นชิ้นกันเป็นไซส์ เอาไปหาพาย พายอยู่ตรงไหน
ระหว่างพายข้าวโพดกับพายสับปะรดชอบกินอะไรครับ
ไม่ชอบกินพาย ไม่ชอบกินพาย เพราะกินแล้วมันร่วง ร่วง
ร่วงคือ
ก็พายมันกรอบใช่ไหมร่วงร่วงร่วง หกเลอะเลอะเทอะ เออ ครูก็เลยไม่ค่อยตัดปัญหาแม่งไม่กินพายไปเลย เจอยัง
เก้าโฮมสเตย์พาย
เก้านิ้ว เก้านิ้ว เอ้ยไม่ใช่เก้านิ้วก็ inch in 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 ก็คือนิ้วนั่นแหละ
เก้า โฮม
ฮะ
ฟาว
อ่ะฮะ ถ้ามีขีดเดียว apostrophe มีด้วยเหรอขีดเดียว apostrophe ป่ะที่เขาที่ที่ครูเห็นนะมีแค่แค่เนี้ย มีด้วยเหรอ
เก้ามันก็ฟรีหรือว่าอะไรวะ
ขีดเดียวฟุตป่ะ สัญลักษณ์ขีดเดียวใช่ไหมฟุตป่ะ
แต่ถ้าสองขีดอะคือไอ้นี่เหรอ
สองขีดอะนิ้วอ่าสองขีดอะนิ้ว
เพิ่งรู้เลย
สองขีดอะนิ้วใช่แต่ขีดเดียวน่าจะฟุตป่ะอืม
เก้านิ้วเลยเหรอวะ
เก้านิ้วก็นิ้วก็นิดเดียวเองไซส์เนี่ยแปดชิ้นได้มั้งนะคะ เอาคำตอบคือเท่าไหร่คำตอบคือเขาถามเป็นอะไรถามเป็น ถามเป็น price price ก็คือราคาเพราะฉะนั้นคำตอบคือ
เก้าเก้าดอลลาร์
หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลโอเคง่ายมาก What is the weight of the frozen bread dough? Weight ไปหาคำว่า frozen bread dough frozen bread dough คือแป้งทำขนมปัง นะคะแป้งทำแป้งทำขนมปังแป้งทำโดนัทอะโดนัทอะ
ไอ้นี่ไงเบสโดเนี่ยไฮเบสโด
อ่า bread dough นะคะเพราะฉะนั้น weight weight
ก็เป็นโก
weight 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 ถามเป็น
ห้าปอนด์
อ่าห้าปอนด์นะคะ แอล บี อ่าห้า แอล บี แอล บี คือหน่วยของปอนด์โอเคนะคะ อ่าต่อไป how many pieces of pizza can you buy for two dollars thirty-nine cents? How many pieces of pizza ก็ไปดู keyword keyword <laughs> keyword piece of pizza ที่ซื้อได้ในราคา
ยั่ว
สองจุดสามเก้า ดอลอ้าวไปดูอยู่ไหน สองจุดสามเก้า เราก็ไปดู สองจุดสามเก้า เลยใช่ปะ ใช่นะคะ
ยูมัน
แต่เดี๋ยวเขาเขาถามไอ้นี่นะเขาถาม how many piece how many piece คือถามจำนวนชิ้นเพราะนั้นได้กี่ชิ้น
หกชิ้น
หกชิ้นแม่นแท้ หกชิ้นอ่านะคะหกชิ้นโอเค ราคา สองจุดสามเก้า ซื้อได้หกชิ้นต่อไป how many different beverage beverage แปลว่า
เอาไม่ดีเรื่อยๆคุณนะครับ
เครื่องดื่มมีคำไหนอีกที่แปลว่าเครื่องดื่มนอกจาก beverage แหม คุ้นๆที่แปลว่าเครื่องดื่ม คทาธร ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เลยนะเรา soft drink refreshment คำพวกนี้แปลว่าเครื่องดื่ม ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะไม่มีแอลกอฮอล์ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เขาจะไม่ใช้คำว่า beverage นะคะเขาก็จะเป็นแอลกอฮอล์นั่นแหละหรือว่าเบียร์หรือว่าลง ลงไปที่คำคำนั้นเลยไวน์หรืออะไรแบบนี้นะคะ คำเหล่านี้ก็จะเป็นคำที่ใช้เรียกเครื่องดื่มทั่วๆไปนะอ่ะ how many different beverages are advertised คราวนี้ก็ต้องไปดูละว่า มีเครื่องดื่ม กี่กี่อย่าง ที่ถูกลงโฆษณาไว้ในนี้ นักเรียนก็ต้องไปนั่งนับเอาละมีกี่อย่าง มีอะไรบ้าง นั่นคือต้องดูทั้งหมด ใช่ไหมในใบโฆษณาแผ่นนี้ว่ามันมีเครื่องดื่มกี่ประเภท เอาดูอันแรกหนึ่งเลมอนเนดถูกปะอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งอย่าง อ่ะอะไรอีก
ทีนี้ก็
ซินิก้าสองอะไรอีก อะไรนะคะ วิปไม่ใช่เครื่องดื่มนะ ไหนอะ
บัตเตอร์มิลบัตเตอร์เนยนมนม
Butter อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ Home Style or Buttermilk ไม่ใช่นะ
แค่นี้แหละ
ครูว่ายังไม่หมดนะ
อ้าวกูเจอแต่ สตาร์เตอร์
นี่ไง Minute Maid Minute Maid
อ๋อมินิเมทครับ
เออ Minute Maid ดูตรงไหนว่าเป็นเครื่องดื่มนี่ค่ะ มันเขียนว่า
ออเหรอโอแซ
อ่า หน่วยเป็น ออน เป็น can เป็นกระป๋อง เลยรู้ว่านี่คือของเหลวนะคะ เป็นเครื่องดื่ม
รี
ต้องดูให้ดีนะ ไม่งั้นโดนหลอกนะ ข้อนี้ถ้าจะผิดก็น่าจะก็เป็นไปได้ ถ้ามีโอกาสจะผิดนะ ถ้าไม่ดูดีๆอ่ะ เพราะนักเรียนไม่รู้จักคำว่า Minute Maid ใช่ไหม แต่ Minute Maid โอ เจ เนี่ยก็คือเครื่องดื่ม แต่ของเราอ่ะมันมีเครื่องดื่มประเภทไอ้ยี่ห้ออะไรนะ Minute Maid ปะ เออ นั่นแหละ อ่ะต่อ นั้นอันนี้ข้อนี้ตอบสามนะคะ ต่อไป how many ounce ounce เป็นหน่วยของปริมาตรที่วัดของเหลวนะคะ How many ounces of vegetable can you buy for จุดเจ็ดเก้าเราก็ไปดูที่จุดเจ็ดเก้าธนิชามีอะไรกับครูปะเหล่จังเลยว่ะ ฉันทำอะไรไม่ถูกใจปะวันเนี้ย ไม่มีใช่ไหมโอเคค่ะ ถ้าดิฉันทำอะไรที่ไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยนะคะ อ้าวก็เราก็ไปดูจุดเจ็ดเก้าที่เป็น keyword ในโจทย์นะคำถามถามว่าอะไรวะตะกี้ลืม มีผัก อ่า อ่า มีผัก ผักที่คุณสามารถซื้อได้ในราคาจุดเจ็ดเก้าอ่า กี่ กี่ออน กี่ออน หาเป็น how many ounce นะคะ หาเป็น how many ounce ไม่ให้กี่ชนิด how many ounce คือปริมาตรเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ที่สามารถซื้อได้ในราคาจุดเจ็ดเก้าเอาเราไปดู เท่าไหร่คะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะ เท่าไหร่คะ แปดออนใช่แล้วนะคะ ง่ายง่ายง่าย
อยู่ในห้องแหละไม่มีใครเอาไปหรอก
ต่อไป
มึงลองหาดูใน ตู้ในตู้ชั้นบน
how many Eggo waffles are in a package? Eggo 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 ก็แสดงว่าเป็น waffle ที่เน้นอะไรคะ egg ไข่ อ่า หนักไข่เยอะนั่นเองนะคะ Eggo waffle are in a package เอาเราก็ไปดูร้าน Eggo waffle เท่าไหร่คะ How many how many ใช่
สิบเอ็ด
Eggo อยู่ไหนวะ
แปด
เจอยังแปดใช่แล้วนะคะแปดอ่ะ
แปด
ต่อไป which pizza is cheaper แสดงว่าต้องมีการเปรียบเทียบ which pizza is cheaper นักเรียนก็ต้องหาร้านพิซซ่าให้เจอสองร้านก่อน อันแรกคือร้านอะไรคะ
อี
Elio Elio ร้านที่สองคือ Totino นะ Totino อันไหนถูกกว่ากัน
โร
Totino เอานะตอบเลย ง่าย แต่ครูไม่ออกแบบนี้นะ
โอ้โห
ง่ายเกิน เดี๋ยวจะหาว่าเราดูถูกนะ อ่ะ คราวนี้มาเรื่องยาว มาดูคำถามก่อน ไม่ต้องดูอะดูแล้วก็ตอบเลยแล้วกันนะคะ When อันนี้เป็น bibliography bibliography ของ Marie Curie คืออะไร bibliography ตัวนี้แปลว่าอะไร
แล้วอันนี้ดู
ดูในในเรื่องไงนี่ไง
เรื่องของ
ใช่ คนเนี้ย ตอนเนี้ยเรากำลังอ่าน bibliography ของ Marie Curie bibliography แปลว่าอะไรครูลิ้นจะพันกันละ
ไฟ
คือ อัตชีวประวัติใช่ค่ะ bibliography แปลว่าอัตชีวประวัติของ Marie Curie นะคะ
วอน บอดี้บอ
อ่ะ
เกิดเมื่อไหร่วะ
มาเลยไม่ต้องอ่านทั้งเรื่องเจาะไป When was Mary born แน่นอนชี
November seven
ใช่ชีวประวัติมันต้องบอกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวใน paragraph แรก ๆ อยู่แล้วนะคะคำตอบก็คือ
November
November เออ นะคะ ไปเจาะหาเลย seven เท่าไหร่
eighteen
หนึ่งแปด eighteen sixty-seven โอเค
eighteen sixty seven
ต่อไป what is her middle name her middle name คืออะไร ชื่อกลาง คนไทยไม่มีชื่อกลาง กิตติจูเนียปัฏฐา <laughs> สรวิทย์ซีเนียนามสกุลอะไรวะสรวิทย์
แดงโบ
แวงวง <laughs> ส่วนใหญ่ฝรั่งจะมีชื่อกลาง เราไม่มีหรอก
มาเลคิว
ชื่อกลางของ Marie Curie คืออะไรคะ
แมรี่
Scro อ่า Scro
โรโดสกา
Doska อ่า ใช่ค่ะ เป็นรัสเซีย
เอาดีรู้ได้ไงวะ
เขาบอก เขาบอก ข้อที่สามจะเป็นที่มาที่จะรู้ว่านางสัญชาติอะไร Where was she born ก็คือที่
โปแลนด์
โปแลนด์นะคะ วอร์ซอ เกิดที่ กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์นะคะ ข้อสี่ Where was she educated educate คือจบการศึกษาจากที่ไหน คราวนี้จบการศึกษาเนี่ยนะ นักเรียนก็เอามา คือเขาบอกสองที่เราก็ต้องเอาสองที่ เขาบอกหนึ่งที่เราก็เอาหนึ่งที่ ดูซิว่าเอาคำตอบมาได้หมดไหม อ่า อันแรกคือ Warsaw High School ใช่ไหม ครบยัง
วอวอซอไฮส
Warsaw High School โอ้ย High School แล้วก็
high school ที่โรงเรียนแบบเรา
แบบเรานี่แหละ อ่า แล้วก็อีกที่หนึ่งคือ ที่ไหนอ้าวอยู่ไหนวะเนี่ยเรื่อง แล้วก็อีกที่หนึ่งอันนั้นคือ High School แต่เขาอะต้องมีศึกษาต่ออีกที่ไหนคะ เจอไหม บรรทัดที่
ไม่บอกด้วย
บอกบอกบอก อยู่ อยู่ตรงไหนวะ ซอ ซอบอน ซอบอน ที่อยู่ที่ไหนคะ Marie Curie became chief of the เดี๋ยว
ปารีส
ใช่หรอ ไหนเนี่ย ไปอยู่ไหนวะเนี่ย
เฟรนช์เฟรนช์อะ
หาหาให้เจอ หาให้เจอ
เฟรนช์ในคิวรี
เดี๋ยวนะครูขีดเส้นใต้ก่อนนักเรียนจะได้เห็นชัดๆ อันแรก เดี๋ยวนะ อันแรกนี่คือ High School นี่นะ นี่นะ ดูบนจอนะ อันนี้นะคะ Several เอ่อ several year taught in Warsaw High School ใช่ไหม แล้วก็ไปปารีส ย้ายไปปารีสที่ซึ่งหล่อนจบฟิสิกส์ที่โซบอน แสดงว่าโซบอนต้องอยู่ที่ปารีส
จริงเนี่ยโปแลนด์ไปปารีส
อืม
ใช่เพราะยุโรปมันเชื่อมกันหมด
อ้าวต่อ What was her husband name อ่ะ
Husband
husband name เอาไปดู
สามีชื่ออะไรวะ
เออ เจอไหม
มาเรีย
เจอไหม แล้วก็ two years later she married the French chemist Pierre
พีแอร์คิวรี
Curie อ่า Pierre Curie นี่คือชื่อสามี
พีแอร์
Pierre
คิวรี
Curie
คิวรี P A P I E R P A
อ่า Pierre Curie นะคะ ข้อหก What was her specialty in scientific work หล่อนมีความชำนาญด้านไหนในงานวิทยาศาสตร์ของหล่อน
ฟิสิกส์ชัวร์
ไม่ใช่
อ้าวงานเข้า
ไม่ใช
แล้วเรียนฟิสิกส์ทำที่อะไรวะเนี่ย
่ เดี๋ยวเรียนฟิสิกส์มันก็ทำได้หลายอย่างเปล่าด้านไหนในงานของหล่อนด้านอะไร ฟิสิกส์มันแหมไม่ได้เรียนแล้วสาขาเดียวที่ไหน มันก็ไปทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างที่ใช้ทักษะหรือวิชาฟิสิกส์เข้าไปเกี่ยวข้อง
Thermal Type for Physics
ชี้อันไหนคะ ด้านไหนคะ
เชฟบอกทำอาหาร
ไม่ใช่ ไม่ โอ้ย นี่ไง อ่า
เอ่อ
She commenced her research เห็นไหมคะ หล่อนเริ่มต้นการวิจัยค้นคว้าในเรื่องของ radioactivity คือเกี่ยวกับอะไรคะ radioactivity รังสีนะ เรื่องรังสีนะคะทำไมเรียกว่าเป็น specialty เพราะว่าหล่อนได้รางวัล Nobel Prize ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่หล่อนถนัดด้วยนะคะ
กูอ่านตรงไหนกูยังไม่เจอ
ถ้าอ่านไปอ่านไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม จะเจอว่าหล่อนได้ Nobel Prize for Physics เห็นไหม เห็นไหมคะ คือมันต้องอ่านก่อนไง ก็นักเรียนไม่อ่านนะ
เฮ้ยไหนวะ โนเบลอะตาไม่ดีเนี่ยเส้นมันเล็กเกิน อ๋อ
เห็นไหมนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงหนึ่งเก้าศูนย์สามหล่อนได้รางวัลกับเฮนรี่แบคเกอเรลนะคะ
อ้าวแล้วเฮนรี่แบ็คเกิลคือรางวัลโนเบลเหรอ
ไหน
อ๋อเขาชื่อคน
เออ โอ้ยกูอย่าทำงง
เดอะโนเบล
อย่าทำงง อ่ะ เดี๋ยวเอาคำตอบข้อนี้ก่อนตะกี้นี้ สรุปว่าหล่อนมีความชำนาญในเรื่องของ radioactivity radio ก็คือรังสีนะคะ
คลื่นภาษาฟิสิกส์ใช้คำว่าคลื่น
activity
เรดิโอ
เป็นเกี่ยวกับรังสีนะคะ ต่อไป how many years did the Curie work on their radium study? Radium radio ก็คือมาจากรากศัพท์ตัวเดียวกัน ใช้เวลากี่ปีในการทำงานศึกษาเกี่ยวข้องกับเรื่องรังสีกี่ปีคะ
เปลี่ยนไปบ้าง
เอาหาให้เจอ
หนึ่งเก้าศูนย์สาม
เอาหาให้เจอ นักเรียนจะเห็นว่าลักษณะของอัตชีวประวัตินะ มันจะมีปีหรือเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงหนึ่งเก้าศูนย์สามกี่ปี
นะคะ โดยเฉพาะอะไรก็ตามหรือคนไหนก็ตามที่เรานำเขามาเขียนชีวประวัติแสดงว่าเขาต้องมีความสามารถโดดเด่น
ห้าปีครับ
ตายแล้วก่อนชนกลืมตา
หนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้าแปดลบหนึ่งเก้าศูนย์สามลบหนึ่งแปดเก้าแปด
กี่ปีกี่ปีเขาเอาจำนวนปี how many years ห้าปี
ห้าปี
ถึงหรอ สี่ปีน้อยไปปะ งั้นเวลาถ้าเราจะเขียนอย่างนี้นักเรียนต้องใช้คำเข้ามาช่วย มากกว่าสี่แต่ไม่ถึงห้าเราจะเขียนว่ายังไง เราจะใช้คำว่ายังไง
มากกว่าสี่ปี
มากกว่าสี่ปีใช้คำว่าไง
อ๋อ
over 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 อันนั้นโดยประมาณ
ก็ได้
ไม่แต่มันมากกว่าสี่ปี
ก็ประมาณก็ประมาณ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องคือถ้าไม่งั้นก็ต้องเขียนสี่ถึงห้าปี แต่มันไม่ถึงห้าปีนี่ over สี่ over four years อ่ะ over four years นะคะ หรือมอวิธีเขียนนะ เพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนเป๊ะๆนักเรียนต้องใส่ไปให้เขาไม่อย่างนั้นคำตอบแบบมันก็จะผิด more than four year แต่ more than four year เนี่ย มันก็กลายเป็นห้าหกเจ็ดได้ใช่ปะเพราะงั้นนะเราก็ต้องระบุลงไปให้ให้มันให้มันครอบคลุมมากกว่านี้ หรือว่า nearly five year อ่ะ เนี่ยวิธีการตอบนักเรียนก็ต้องตอบไงก็ได้ให้มันอยู่ในระหว่างสี่ถึงห้าปีของเขา
ประมาณห้าปีได้ไหม
อืมมันไม่ถึง
ก็ประมาณนะ
อ่ะสี่จุดห้า มันกี่เดือนวะ กี่สี่ปีกี่เดือน ก็สี่จุดห้าอ่ะอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันเป็นคำตอบที่เป๊ะๆก็สี่จุดห้า โดยประมาณสี่ปีมากกว่าสี่ปีอ่ะมันต้องมากกว่าสี่ปีอืมแต่ไม่ถึงห้าปี ถ้าตอบห้าปีนี่ผิดนะไม่ถึงถ้าไม่ถึงห้าปีถูกมากกว่าสี่ปีถูกแต่ถ้าตอบห้าปีผิดสี่ปีก็ผิดอืมนะคะ
ไม่ตอบเลยดีกว่า
ไม่ศูนย์ ต่อไปเก้า Which American president helped her with her work? เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูข้ามมาปะเนี่ย ข้ามข้อแปด When did they receive the Nobel Prize? อ้าวตะกี้
เมื่อไหร่
ตะกี้ให้ดูไปแล้ว
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สามอ่าโอเคไม่ต้องอ่านหมดทั้งเรื่องก็ได้นะคะ Which American president helped her with her work?
ไปอเมริกัน
เออ
เนี่ยช่วย ไปช่วย
President นะ President President คือใครคะประธานาธิบดีเอาเจาะ ต้องหาคำว่า
อเมริกัน
President ใช่
president
American President เอาหา
เยอะแยะจังวะ
มันเยอะชื่อมันเยอะ
เป็นคอมที่กูส่ง Control F First American President จบแล้วเนี่ย
เจอยังเจอยัง เจอแล้วเจอยัง
ใจเย็นอย่าเพิ่งเป็นวัยรุ่นดิจานแหม
<laughs>
ทำการบ้านมาก่อนแล้วก็นำล่วงหน้าเนี่ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวว่า ว่าอะไรกัน
เจอไหมย่อหน้าที่สองใช่บรรทัดที่ เออมันถี่อะครูไม่นับอะเออแต่นักเรียนเจอถ้าระบุบรรทัดพารากราฟถูกแสดงว่าเจอละเออ
ย่อหน้าที่สอง
เออเขาทำไมเขาช่วยยังไงคะอ่ะถามหน่อยละกันไหนๆก็อ่านแล้ว ถามหน่อยละกันเขาทำไม
การสนับสนุนกันเปล่า
ใช่เขาให้การสนับสนุนห้าหมื่นดอลลาร์นะคะในการ
ห้าหมื่น โดนมึงจะสูตรว่าสิบบาทถ้าอยู่ตามไปเรียน
เออ ในการ
ก็ตีไม่มาลงพันบาท
ในการ ให้ลิขสิทธิ์อย่างนี้ละกัน subscription ก็คือการ การการจะบอกว่าลงทะเบียนหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะซื้อลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปว่าประธานาธิบดีคนนี้ชื่อว่า เจออย่างเนี่ย
President Herbert
ชื่อเฮอ
Hoover Herbert
เฮอร์เบิร์ตฮูเวอร์ครูไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกันอีตาคนเนี้ยมันหนึ่งเก้าอ่ะ ต่อไป What is the name of her most famous book?
หนังสือที่มีชื่อเสียง
ใช่ เราก็ต้องไปดู famous book ของหล่อนนะคะ keyword คือ
ถามคำว่า book เลย
อ่า most famous book มันอาจจะไม่ใช่คำว่า book ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นงานเขียน print อะไรก็ได้ paper อ่า ใช่ใช่ที่เกี่ยวข้องกัน เพราะงั้นเราต้องหาคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน หนังสือชื่อ
ภูริยายแอป
นี่ได้แอด
เฮ้ย ไหนอะเอา most นะ เอา most นะ ไหนนะไหนวะสรวิทย์ไปหาอยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาเผยแพร่มีมั้ง
paragraph ไหนคะของเราอะ
สุดท้าย สุดท้ายของอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะไม่ใช่นะคะ paragraph ที่สองเหรอ ไม่ใช่อีกแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเรียนไม่ใช่แล้วหาไม่ใช่แล้ว หาใหม่ หาใหม่ หาใหม่
รอบแล้ว
กูจองส้มมาเช้าเนี่ย
นะ
ตอนนี้เราไปทำเกี่ยวส้มแล้ว
ตกลงมันเรียนหรือมันทำอะไรมันเนี่ย นี่มันตั้งใจที่จะแบบ
พาเพื่อน ๆ เที่ยวค่ะ
กูว่าแล้ว ไม่เรียนแล้วยังเสือกพาเพื่อนเบียดเบียดเบนความสนใจจากการสอนของครูอีกนะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
ไหนวะ
เจอยัง ไหนเราเจอ เราเจอตรงไหนบ้าง เอางี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า most famous คืออันไหน
มันแจ
ไม่ใช่คำว่าอะไร
งานพิมพ์ มันจะมีคำหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าหนังสือเล่มเนี้ยดิสเอ่อเอกสารอันเนี้ยตีพิมพ์เยอะมาก นั่นก็หมายความว่าเป็น most famous นั่นเองนะคะ มันไม่ได้บอกตรงๆว่ามัน most famous แต่มันจะมีคำคำหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่างานพิมพ์อันเนี้ยหล่อนสั่งพิมพ์เยอะมาก ก็แสดงว่าตีความได้ว่าเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุด เพราะว่าเล่มอื่นเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าสั่งพิมพ์เยอะนะคะ มีเล่มนี้ที่ระบุจำนวน ไม่ได้ระบุจำนวนระบุคำศัพท์ที่บอกถึงจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ เห็นหรือยัง
เอเลียน
เห็นหรือยัง
R A D I U M
เออ อันนั้นเรเดียมก็คือเกี่ยวกับรังสี เจอยังอ่ะ
The The Classic
เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ
The Classic
ชื่อหนังสือเขาเนี่ย
อ่านไม่ออกไหวเนี่ย
ใช่ใช่ อันนั้นแหละที่สุรเกียรติอ่านนั่นแหละเห็นไหม ตรงไหนบอกเรานี่ค่ะ publish ตีพิมพ์ numerous paper มากจำนวนมากคำว่า numerous ตัวนี้เป็นคำที่แสดงจำนวนว่ามาก นะคะ นักเรียนคะครูจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าบางทีเนี่ยคำหรือ wording ที่ใช้ในการถามคำถาม มันอาจจะไม่ได้เป็น wording ที่เป็นคำคำเดียวกันเสมอไปนะคะ ถ้านักเรียนมาหาแต่คำว่า most famous book มันก็จะหาไม่เจอ เพราะงั้นนักเรียนต้องดูคำที่มีความหมายสอดคล้องกันเหมือนกัน ถ้าเป็นลักษณะนั้นมันจะเป็นข้อสอบมต้น ไม่ใช่ข้อสอบมปลายนะคะ อันนี้มปลายเราต้องมีคำศัพท์ที่หลากหลาย เพราะงั้นเราต้องหาคำศัพท์ที่มีความหมายคล้ายคลึง เพราะฉะนั้นชื่อหนังสือคือ อ่านไม่ออก โอเค นี่เลย
กูเรียนภาษาฝรั่งเศสมาก็ชัวร์หน่อยแล้ว
traite traite traite
แท็กเลย
traite เขียนก่อน เขียนก่อน
แท็กเลย
A I T E traite มี accent ด้วย
อะไรคือแอคซองอ่ะ
accent คือตัวอย่างนี้เขาเรียก accent ภาษาอังกฤษไม่มี ภาษาคำไหนที่
เดอเดออ่านออกแค่เดอ
the เออ the radioactivity
เออ activity
เสียงตัว R เขาจะออกเป็นเสียงคอควาย activity
activity
นี่มี accent อีกเหมือนกัน นี่คือชื่อหนังสือ
สมัยก่อนราชวีดีพีถึงฝรั่งเศสอะครับ แล้วเรียนกับใครอะผมอยากคนไทยอะ
ครูไทย ครูไทยที่จบฝรั่งเศส
ผมเยอะแค่ผมรู้นะ
Bonjour bonne nuit
ผมนุ้ยก็อะไรครับ
Good evening good night good night good night
บ่งนุ้ย
Bonne nuit
เฮ้ยเต่านี้คือ
Comment allez-vous คุณสบายดีไหม
สรุป ดีครับ
Ça va bien ฉันสบายดี Tu vas bien คุณสบายดีไหม
ยังจำได้อยู่เหรอครับเนี่ย
อ้าว เออ นั่นสิ หลายปีมากแล้วเนาะ
ย้อนกลับไปนี่ตอนนั้นกูน่าจะยังสาวอยู่
ยังสาวหาอะไรยังเด็ก ยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวครูจะ เดี๋ยว ที่บ้าน
นะกู
ที่โรงเรียน
พอกูบอกว่ากูเป็นเพื่อนเขาใช่ไหมกูบอกว่ากี่ปีแล้ว
เจ็ด
เจ็ด
ครูจะส่งไฟล์ให้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปดูก่อนว่าได้ไฟล์ไหม